จอดอยู่ที่สถานี ชุมหาดใหญ่ <laughs> โทริอยู่รถหัวจักรไอน้ำ
จากไอน้ำบอวินหมายเลข244นำเข้ามาจากอเมริกา
244
ทางการรถไฟ สั่งซื้อมาจากบริษัท บอวินโคโลโมทีฟ เวิร์ก USA ไม่ใช่ USA ครับ นำเข้ามาใช้งานจำนวน 26 หัว ตั้งแต่หมายเลข 226 ถึง 251 ตอนนี้ปัจจุบันเหลืออยู่ 3 หัวครับ หัวจักรอยู่หมายเลข 244 เป็นรถจักรชนิด 3 สูบอีกเอาอีก ใช้ไอที่ผ่าน ซุปเปอร์ฮีตเตอร์ มาดันลูกสูบ แบบล้อ 462 แปซิฟิก ไปวิ่งในทาง ขนาดกว้าง 1 เมตร แต่มีคนหลายคนบอกแม่โทริว่า รถหัวจักรไอน้ำ 244 เป็นรถผีสิง แต่ไม่รู้จริงหรือเปล่าครับ ใครรู้บอกโทริให้หน่อยครับ โทริรอคำตอบอยู่นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดหัวใจ ช่องโทริพานั่งรถไฟ Next Station สถานีต่อไป บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย